รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุกสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วนะคะ ต้อนรับเข้าสู่วันอันสดใสกับวันเริ่มต้นในการทำงานและแน่นอน ในรายการของเรานะคะ มากมายด้วยข่าวสารและสาระดีๆทางด้านการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วงแรกพาไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกล่าวว่าจากที่สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เชิญชวนให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักความหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้ของชาติทั้งนี้ดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมยังได้ปลูกต้นทองอุไรซึ่งเป็นไม้มงคลที่จะช่วยส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองอีกทั้งการจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความรักความผูกพันและเป็นการร่วมมือป้องกันและแก้ไขภาวะโลกร้อนทางด้านสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จึงได้ร่วมกันปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยการพรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชตัดแต่งกิ่งไม้และรดน้ำต้นไม้ที่มีอยู่ให้แข็งแรงเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวสามารถช่วยให้ธรรมชาติมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นและกิจกรรมดังกล่าวยังเป็นแผนกลยุทธ์การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลให้มีเป้าประสงค์เพื่อส่งเสริมพัฒนาและสร้างจิตสำนึกที่ดีในด้านคุณธรรมจริยธรรมองค์กรและความผูกพันของบุคลากรสู่การเป็นองค์กรคุณภาพสูงโดยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างฝ่ายบริหารและส่วนราชการกับข้าราชการและบุคลากรผู้ปฏิบัติงานและผู้ปฏิบัติงานด้วยกันนอกจากนี้เลขาธิการสปก.พร้อมด้วยนายเอกพงษ์น้อยสร้างรองเลขาธิการสปก.
นายสมศักดิ์ การเจริญกุลวงศ์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน นายอุกฤษ อินทาพร ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและแผนงาน นายเกียรติยศ ทรงสง่า ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดที่ดิน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมตรวจเยี่ยมศูนย์เครื่องจักรกล สำนักพัฒนาพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน ในการนี้ได้ให้คำแนะนำและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ณ ศูนย์เครื่องจักรกล อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีอีกด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นองค์ประธานและคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา และงานหัตถกรรม รอบตัดสินระดับประเทศ โดยกรมการพัฒนาชุมชน โดยผ่านเข้ารอบตัดสินระดับประเทศ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับพระราชทานเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศจะได้รับพระราชทานเหรียญเงิน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับพระราชทานเหรียญนาค สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีความมุ่งมั่นในการตัดสินผลงานของผู้เข้าประกวดด้วยพระวิริยะอุตสาหะ โดยทรงทอดพระเนตรชิ้นงานทุกชิ้นด้วยพระองค์เองอย่างประณีตบรรจง และทรงตรัสถามผู้เข้าประกวดถึงแรงบันดาลใจและรายละเอียดของชิ้นงานแต่ละชิ้น เพราะผลงานทุกชิ้นมาจากความตั้งใจของผู้เข้าประกวด ผู้มี passion ในการสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาบรรพบุรุษให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
ที่นาก็มีเท่ากัน ทำนาก็ทำพร้อมกัน ไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน
พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกัน ข้าวเยอะ ข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับ แล้วมันต่างกันตรงไหน
นั่นไง
อ๋อ แค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิม แค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าว ต้องผ่านกระบวนการผลิต และควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋อ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดี เชื่อมั่นกรมการข้าว
ถึงเวลาแล้วที่เกษตรกรไทยต้องเปลี่ยน
ดิน เปลี่ยน อุปกรณ์ พร้อม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมล็ดพันธุ์ข้าวล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยว แน่ใจเหรอว่าจะไม่เปลี่ยนเพราะเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ข้าวออกมาดีมีคุณภาพ ต้านทานโรคและแมลงศัตรูข้าว โดยไม่ต้องเพิ่มต้นทุนการผลิต อ่ะ เอาไปลองปลูกก่อน หากเกษตรกรท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรหรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่านนะคะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยใครที่กำลังหาของขวัญของฝากโอ้โหนี่จะพาไปเพชรบุรีค่ะเขามีของดีที่นั่นแต่ว่าของดีที่ว่านี้จะเป็นอะไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ